นี่ก็คือจะเป็นเส้นทางตอนกลางวันนะคะว่าเป็นยังไง <laughs> ตอนที่เราไปอ่ะมันมืดแต่ตอนนี้เราขากลับมามันก็จะสว่างมันก็จะเป็นอย่างนี้มันก็จะเป็นโค้งเยอะมากเลยค่ะแต่อ้อมถ่ายไม่หมดค่ะ โค้งมันเยอะจริงๆค่ะแต่ว่าบรรยากาศวิวรอบๆนี่คือสวยมากเลยค่ะ ดูเอาละกันเส้นทางที่ยาวมากเลยค่ะ ชอบบรรยากาศทางแบบเวลาขับรถไปชมวิวไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยโค้งอย่างเงี้ยเลยค่ะ อันนี้อ้อมก็ขับรถมาเรื่อยๆแล้วก็พอดีเห็นวัดตรงนี้เลยสวยดีอ้อมก็เลยแวะเข้าตรงนี้ไหว้พระพอดีเลยค่ะ วัดสวยจริงๆค่ะของจริงสวยมากเลยค่ะ เป็นวัดพระนั่งดินค่ะอ้อมก็ไม่เคยได้ยินเนาะพอดีมันเป็นทางผ่านมาก็เอาโอเคเราแวะไหว้พระก่อนที่จะ ไปเที่ยวต่ออะไรเนี้ยค่ะ
อันนี้เราออกมาจากที่ภูลังกาเราก็แวะ ตรงที่พอดีมันเป็นทางผ่านเป็นวัด เอ่อ อะไรนะคะป้า
พระนั่งดิน
พระนั่งดินค่ะ อันนี้เรารักเชียงคานก็จะเป็นประมาณนี้รอบ อันนี้เขาเรียกต้นอะไรนะ
ไม่รู้ดิ
ต้นจามจุรี ใหญ่ใหญ่อยู่ค่ะ อันนี้คือรอบบริเวณ โบสถ์เข้าเนาะก็ต้องเป็นอย่างนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบๆ ตรงหลังคาก็สวยดี แปลก เป็นวัดทางเหนือค่ะ อันนี้คืออ้อมแวะจากจากที่ พะเยา ก็ในอันนี้มันก็จะอยู่ใน เอ่อ ภูลังกาอยู่ค่ะ เชียงคานประมาณนี้ค่ะ
เสียงคำ
เชียงคำค่ะ ออกมา เราก็มาเที่ยวก่อนปีใหม่นี่ นี่ เจดีย์ตรงนี้สวยมากค่ะ จะเป็นรอบไปอย่างนี้เลย จะเป็นเจดีย์สีทอง นี่ก็จะเป็นอยู่ข้างหน้าค่ะเมื่อกี้เราอ้อมมาจากข้างหลัง อ้อมมาจากข้างหลังเราก็มาข้างหน้ามาดูข้างหน้า สวยจริงๆค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูในโบสถ์ข้างในกันนะคะ
เจดีย์สวยมากค่ะ เป็นสีทอง ตรงนี้จุดที่ว่าเราจะต้องไปจุดเทียนตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราต้องไปเช่าเทียนมาค่ะ แล้วก็จุดแล้วก็อธิษฐานไว้ค่ะ
ตรงนี้เราก็มาบูชาเทียนเนาะค่ะ แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดอะไรเงี้ย แล้วเราก็ไปสะเดาะเคราะห์เอาค่ะ แต่นี้ตรงเป็นบันไดอ้อมก็เลยขี้เกียจขึ้นไป เลยให้แฟนเป็นคนเขียนให้อยู่ตรงนี้ เขียนใส่ในเทียนไปเลยค่ะ แล้วเราก็ค่อยจุดเทียนเอาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตรงจุดที่ว่าเราไปเช่าเทียนมาแล้วก็ได้เทียนมาเราก็เขียนวันเดือนปีเกิด แล้วก็จะมีกระดาษห่อกระดาษสวดมนต์ให้เรา แล้วก็เราก็สวดอธิษฐานไปนะคะ นี่ก็จะเป็นโบสถ์ข้างในนะคะ แล้วแต่เราทำบุญ นี่เราก็ได้ดอกไม้ธูปเทียนมานะคะ เราก็จะมา จุดตรงนี้มาวางไว้ตรงที่ที่พี่เขาถ่ายรูปกันอยู่ นี่ก็คือจะเป็นพระ พระเจ้านั่งนั่งดินค่ะ ก็คือตรงเป็นตรงที่ตรงนี้เลยนะคะ เนี่ยที่ท่านนั่งอยู่ค่ะ ก็เราอยู่ในนี้เราก็พูดเสียงดังไม่ได้เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นพระนั่งดินตรงที่จำลองนะคะ ตรงนี้ค่ะ จำลองให้เราได้บูชาอยู่ตรงนี้ค่ะ ข้างในก็จะเป็นองค์จริงอยู่ข้างในนู้นนะคะ แต่ว่าเขาห้ามผู้หญิงเข้าไปค่ะนี่ก็จะเป็นต้นไม้ข้างนอก ต้นใหญ่มากนะ น่าจะตัดกิ่งออกแล้วค่ะ แล้วก็จะใส่ใบนี้เข้าไปสวยมากเลย ใหญ่มากเลยค่ะ
คลิปไหว้พระก็มีเท่านี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วยค่ะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปองปรารถนาค่ะ แล้วก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้อ้อมด้วยเป็นกำลังใจให้อ้อมด้วยนะคะ ว่าอ้อมจะมีคลิปอะไรใหม่ๆมาอัปเดตให้เพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็คืออ้อมเพิ่งจะเริ่มตัดต่อคลิปเองยังไม่เป็นเท่าไหร่เลยค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้อ้อมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ